ในยุคที่คนไทยรู้ทันเกิน 80%ของเหล่ามิจฉาชีพ แถมชาวแก๊งยังต้มตุ๋นกันเอง คอลเซ็นเตอร์กลุ่มหนึ่งจึงต้องรีแบรนด์ตัวเองใหม่ ให้ดูเนียนกว่าเดิม ทันสมัยกว่าเดิม และเปิ่นกว่าเดิมครับ กลางโกดังร้างชายแดน มีโต๊ะพับ พัดลมเสียงดัง และข้าวกล่องหมดอายุวางเต็มไปหมด บังโจ๊ก หัวหน้าสุดเปิ่น ผู้เคยประกาศว่าจะยกระดับคอลให้เหมือนบริษัทสตาร์ทอัพ พวกเราไม่ใช่แค่คอลเซ็นเตอร์ พวกเราคือ Call-tech สมาชิกระดับเทพ เทพสายฮา บังโจ๊ก หัวหน้าสุดเว่น เคยเป็นนักมวยพ่ายน็อก 28 ไฟต์ซ้อน สโลแกนประจำตัวคือ ไม่เนียนให้มันรู้ไป แปะแสบ แฮกเกอร์ประจำทีม เคยแฮกเข้าเว็บได้แค่หน้าเว็บโรงเรียนลูก น้องแนท นักโทรสายหวาน เสียงนุ่มแต่หลุดด่าลูกค้าเพราะเผลอลืมปิดไมค์ สุทิน มือเขียนสคริปต์หลอก พยายามใช้คำหรู แต่สะกดผิดหมด เช่น ขอระห่ำ OTP หน่อยครับ ว่าแต่วันนี้มีเหยื่อมาติดกับกี่คนแล้ววะไอ้แปะ บังโจ๊กเอ่ยถาม แปะแสบที่นั่งอยู่หน้าคอมตะโกนเสียงลั่นว่า เจอแล้วครับ เป้าหมายโพสต์ว่าอยากได้หม้อทอดแบบไร้น้ำมัน บังโจ๊กหันมาด้วยสีหน้าจริงจัง นี่แหละโอกาสของเรา แนทต่อสายด่วน แนทวอร์มเสียง มาจุ้มน้ำจิ้ม มาจิ้มน้ำจุ๋ม อะแฮม แล้วโทรทันที สวัสดีค่ะคุณยุพิน ท่านได้รับสิทธิพิเศษหม้อทอดไร้น้ำมันฟรี เพียงตอบคำถาม 3 ข้อ อุ๊ย ดีจังค่ะ แล้วต้องถอดอะไรไหมคะ ตอบค่ะ เอ้ย ถอดค่ะ ไม่ใช่ ตอบค่ะ สุทินที่นั่งเขียนสคริปต์หัวเราะลั่น จนเกือบพิมพ์คำว่าโปรโมชั่นหม้อถอดแทนหม้อทอด เออ แล้วคำถามถัดไปล่ะคะ ทุกคนรีบกลับไปประจำตำแหน่ง แนทอ่านสคริปต์อันถัดไปที่สุทินยื่นให้ แนททำท่าว่าเอาจริงดิ จะถามคำถามนี้เหรอ คุณยุพินตั้งใจฟังดีๆนะคะ ถ้าขี้มึงหาย มึงจะหาไหม แนทถามเร็วมากทำให้ยุพินปลายสายอุทานมา ฮะ บังโจ๊กแย่งไมค์ไปแล้วพูดเสียงดังว่า ถูกต้องนะครับ งั้นคำถามต่อไปกันเลยนะ ปลายสายรีบสวนกลับมาเลยว่า เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตอบข้อสุดท้าย อยากลองตอบคำถามของฉันก่อนไหม ทุกคนมารวมตัวกันหน้าจอแปะแสบ แล้วสงสัยว่า ถ้าคุณเอาที่อยู่ให้ฉัน ฉันจะส่งทองคำไปให้ 2 กิโล บังโจ๊กเรียกทุกคนมาประชุมหารือ แกคิดว่าเราโดนมันหลอกไหมวะ บังโจ๊กสงสัยถาม แปะแสบสวน โหย แผนหลอกอนุบาลแบบนี้ใครไปเชื่อ น่าจะเป็นแก๊งอื่นแน่ๆ บังโจ๊กรู้สึก เออว่ะ งั้นเราก็ส่งที่อยู่ปลอมไปสิ ตุ๋นมันอีกรอบ คิดผิดแล้วล่ะที่มาเล่นกับบังโจ๊กคนนี้ <laughs> แปะแสบ ฉันขอฝากนายด้วยนะ บังโจ๊กเข้ามาตบไหล่ 15 นาทีผ่านไป ก็มีขบวนรถเข้ามาโดยมียุพินและนักข่าวเต็มไปหมด ทุกคนสะดุ้งโหยง รีบลุกขึ้นรวมกันเป็นกลุ่ม บังโจ๊กในฐานะหัวหน้ารีบยกมือไหว้ขอโทษ พวกเราขอโทษ พวกเราผิดไปแล้วจ้า อย่าจับเราเลยนะ ยุพินหัวเราะออกมา คิดว่าจะหลอกคนแก่อย่างป้าได้หรือ ที่อยู่จริงของเราหลุดไปได้ไง แปะแสบ แกสินะที่เป็นสปาย สารภาพมาซะ แปะแสบพยักหน้า ผมขายข้อมูลเอาไปเติมม้าครับ นักข่าวที่มากับยุพินถามต่อว่า ทำมานานแค่ไหนแล้วคะ ก็ราวๆ 5 ปีได้ครับ โอ้โห 5 ปีแล้ว หลอกไปทั้งหมดกี่คนแล้ว นักข่าวยังคงเค้นต่อ 3,000 กว่ารายแล้ว แต่ แนท สุทิน แปะแสบ ตอบเสียงเดียวกันว่า แต่หลอกไม่ได้สักคน ทั้งสามบอกให้บังโจ๊กเลิกเลิกไปเถอะฮะ อาชีพนี้ไม่เหมาะกับเฮียหรอก ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย บังโจ๊กเศร้าสร้อย เสียใจ ป้ายุพินที่มองอยู่ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพูดว่า ตอนที่พวกหนูโทรมา ป้าก็ให้ลูกสาวมันไลฟ์สดให้ พอพวกหนูพูดตลกตลกๆออกมา คนก็เข้ามาดูกันเต็มเลย แล้วบอกอยากเห็นหน้าจริง ๆ ยายจึงทักส่วนตัวไปว่า ถ้าให้ที่อยู่จริง ป้าจะให้ 200 แปะแสบยิ้มแห้งๆ แต่พวกหนูเตรียมดังได้เลยนะ นี่ไง มีคนอยากเห็นพวกหนูหลอกขายของให้คนอื่นต่อ มันดูให้ผ่อนคลายดี ทั้งสี่ยังคงงงว่า อีหยังวะ จากคอลเซ็นเตอร์กลายเป็นดาวติ๊กต็อกแบบงงๆ เพราะโดนเหยื่อไลฟ์แฉเรียลไทม์บังโจ๊กถึงกับทรุดลงข้างพัดลมอย่างหมดแรงครับ บทสรุป ในโลกที่คนทันเกมขึ้นทุกวัน การเป็นโจรต้องมีพรสวรรค์มากกว่าความปั่น และที่แน่ต้องสะกด OTP ให้ถูกก่อนนะแปะแสบ